สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมเมื่อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานมารายงานตัวครับผม อ่าพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้มาพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยกินอาหารที่ว่ามีเส้นพี่น้องบ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวง่ายๆพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนี่สูตร ทำกินทำขายสูตรเฮ็ดเองพี่น้องพ่อใหญ่ตุ่ยเฮ็ดเอง มาพี่น้องแซ่บแซ่บกันลงมือกันเลยพี่น้อง กำลังแซ่บแซ่บผมว่าเขากับบรรยากาศกำลังเย็นเย็นบดบดข้างบ้านพี่น้องเอ๋ย มาลงมือกันบัดนี้ อือหือ อืม อืม ห่อนยังไรน้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ยน้ำตา นั่นเลย อือหือ กะปิ พริกสดพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นพริกสดกัน นี่จึงสิแซ่บ นี่ อืม ต้นต้นโอซุนพี่น้อง ซุมือพ่อยังตุยกินแตะเข่าพี่น้องเลย มื้อนี้เอาก๋วยเตี๋ยวซะ คืออยากพี่น้องแซ่บ อือหือ ลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้นหมู อือหือ อืม แตงโมตัวนี้พี่น้อง รถมาขายแตงโม อืม อืม ลูกชิ้นหมูเด้งดึงเด้งดึง หาข้าวหาน้ำมากินน้ำพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เอาหาลูกโดดก่อน เก็บอยู่ทั้งต้น สดๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาเลยบัด อืม อืม แซ่บ ยัง กระดูกว่านบ่ อืม อืม แซ่บแต่พี่น้อง ปกติพ่อใหญ่ตุ่ยกินแต่ข้าว นี่ลองเบิ่งแบบ มีเส้นมีสายกันนะพี่น้อง อืมลมไว้ๆลมดีๆมากเย็นพี่น้องมื้อนี้อากาศสูงสูงสีเย็นๆยังไงบุนี่ อ้าวพ่อใหญ่ตุ่ยนั่งขวยหมดติพี่น้องเอ้ย มันมีกุดหมดมากัด เอามาเป็นองค์องค์ประกอบพี่น้อง ไข่เยี่ยวม้า ข้างนอกสีชมพูข้างในสีดำ นี่บ่ที่เจ เพื่อนเอื้อนว่า ข้างนอกสวยข้างข้างในกะ ขี้เละ อือหือ โอ้เผ็ดตัวละพี่น้องกินลูกโดด ถึงเผ็ดถึงหวานพี่น้อง อืม พวกคนนี่เป็นพักนี้ประจำช่องนี้มันกินย่ำไรก็ได้ กินว่าเมื่อ กับผักไผ่ นี่เลย ปาดทุ่ง แซ่บอีหลีอ่ะ เป็นน้ำตาคนพี่น้องเฮีย เฮียไหลไข่ย่อย อ่อนแห้ง อือหือแซ่บคือเก่า อืม หอมลูกชิ้น อืม คือทุ่งแสบๆพี่น้อง กวดกะปิใส่น้ำกันน่ะ อืม ใส่ลงไปเลย กินกะปิก่อน อืมหอม หอมกะปิ อืม ห่อนไหมพี่น้อง นั่นเศร้าห่อนสบู่นี่ อือหือ อืม อืม แซ่บพี่น้องครับครับ อืม โอโอชุนกับกรอบกรอบพี่น้อง เอาครับคำสุดท้ายพี่น้อง บ่บ่เหมือนดอกพี่น้องเอ่อย่านคลิปเขายาวเกินไป เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยไปกินต่อเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขอตัวขออภัยเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นคำสุดท้าย อืม เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง โอ้โห แซ่บเหมือนเดิมพี่น้องว่าแต่เฮาหิวพี่น้องบ่ว่าแต่สิหยัง เขาก็ไปแดกบองก็แซ่บพี่น้องคันเฮาหิวมากแล้วเนาะพี่น้องครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่ตุ่ยก็มากินอ่าก๋วยเตี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอ่ามีเมนูมาชวนพี่ชวนน้องกินคือเก่าล่ะพี่น้องฝากจักหน่อยพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานเด้อพี่น้องที่บ่ว่า Facebook หรือว่า YouTube นั่นเองเนาะพี่น้องเด้อ อ่าเอาไว้คลิปหน้า เฮาจังค่อยพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ